วันนี้ตั้งใจว่าจะถ่ายคลิป Favorite นะคะของปี สองพันยี่สิบสาม กำลังจะเปิดคลิปเลยแต่ว่าดันเจอฉี่อยู่ในห้องครัว ใครคะ ใคร ใครเป็นคนทำ การฉี่ใส่ครัวไม่ใช่สิ่งที่คนสวยเขาทำกันนะคะ มันเป็นสิ่งที่คนไม่สวยเขาทำกัน เข้าใจไหมคะบง บงคะ แม่พูดอยู่นะคะ แม่พูดหนูต้องฟังแม่สิคะลูก หนูเมินแม่เหรอลูก นี่ก็ไม่สั่งสอนแม่ตัวเองเลย ปล่อยให้แม่ฉี่ใส่ครัวได้ยังไง จะทำคลิป favorite ซะหน่อยทำไมกลายเป็นมาบ่นแก๊งคืนโนบะเฉยเลยคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวพูดถึงนะคะ ของที่ชอบและการใช้และชอบในปีนี้ ก็จะมีตั้งแต่ของเล็กๆน้อยๆยันพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเลย อ้าว ก็จะมีตั้งแต่ของเล็กๆน้อยๆนะคะ อาหารแมว ทรายแมว ยันวิตามินบำรุง แล้วก็พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยนะคะ ทำไมไม่มีใครอยู่ให้แม่พูดจบเลย รีวิวนะคะ อันนี้เป็นหุ่นยนต์ หุ่นยนต์เล่นกับแมวนะคะ ทำให้เราไม่เหนื่อยมากขึ้น เพราะว่าเขาจะคอยโบกไม้ตบแมวให้เราแทนนะคะ อ้าว หุ่นยนต์คะ ทำงานก่อนค่ะ สำหรับใครที่คิดจะผลิตหุ่นยนต์รุ่นนี้นะคะ แนะนำสิ้นปีนี้กำลังดีเลยค่ะ เพราะว่าปีหน้าเป็นปีมังกรนะคะ เป็นปีดีด้วยค่ะ เริ่มที่ทรายแมวกระบะทรายก่อนเลย อันนี้จะเป็นกระบะธรรมดาที่เรารู้สึกว่า happy กับมันมากก็คือเพชรคิดนะคะ กระบะธรรมดาของเพชรคิดตัวนี้เราชอบตรงที่เขามีไฟอยู่ข้างในด้วย เวลาน้องแมวเข้าห้องน้ำเสร็จใช่ไหมเขาเดินออกมาจากทางเนี้ยทรายมันก็จะไม่ติดเท้าออกมามาก <laughs> ก็ยังมีติดอยู่แต่ก็ไม่ติดออกมามาก ทำให้บ้านไม่เละเทะนะคะ ส่วนทรายแมวนะคะ ปีนี้เรายกให้ทรายเต้าหู้ตัวนี้ Triumph Pet เขาเป็นทรายเต้าหู้ที่เนี่ยถุงเจ็ดลิตรเนี้ยราคาสองร้อยกว่าบาท เป็นทรายเต้าหู้ที่น่ารัก ราคาน่ารัก คุณภาพโอเค เก็บกลิ่นดี แล้วก็จับตัวเป็นก้อนเร็ว ตัวอื่นก็โอเคนะ ไม่ใช่ไม่ดี แต่ว่าถ้าถามว่าปีนี้เราชอบตัวไหนสุดเราชอบตัวนี้ เขาจะมีกลิ่นที่หอมเต้าหู้แบบธรรมชาติมาก กลิ่นเต้าหู้อ่อนๆ ถึงจะกลิ่นอ่อนแต่เก็บกลิ่นได้ดีเลย จับตัวดี ไม่ ไม่เป็นโคลน หอมไหมลูก ตัวนี้มีขายที่ Lazada นะคะ รู้สึกจะมีช่องทาง Lazada ช่องทางเดียวนะตอนนี้ ณ ตอนนี้นะ มันต้องสาธิตขนาดนั้นเลยเหรอลูกหืม เออเขาฉี่จริงเว้ย <laughs> ชอบความรีวิวไปแล้วก็มีคนใช้จริงให้ดูไปมาก ขอบคุณค่ะนายแบบ นี่หน้าตาทรายเขาก็จะประมาณนี้นะคะ มันก็จะเม็ดไม่ได้ใหญ่มาก มันทำให้ประหยัดทรายมากขึ้นอะต้องถามคนเก็บขี้แมวแล้วนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ ว่าไงคะคนเก็บขี้แมว
โดยรวมก็ใช้ดีครับนะแบบจับตัวเป็นก้อนเร็ว เก็บกลิ่น
อ้าวอุพูดอะไรหน่อยสิ ต่อมาก็จะเป็นอาหารเม็ดนะคะ ปีนี้เราจะให้อยู่ประมาณสี่ตัวนี้แหละทุกคน คือเราให้รวมๆกันสลับสลับกันนะคะ ไม่ได้แบบว่าให้ตัวไหนมากน้อยเป็นพิเศษ เพราะว่าบ้านนี้แมวขี้เบื่อนะคะ ตัวแรกนูเทรียนตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วในคลิปรวมอาหารเม็ดโฮเกตโฮลิสติกนะคะ นูเทรียนนี่เราค่อนข้างชอบมากเป็นพิเศษเลยถ้าถามว่าตอนนั้นเราชอบโซลิโก โซลิโกก็โอเค แต่ว่านูเทรียนเนี่ย เรารู้สึกว่าเวลาน้องกินแล้วแมวหน้าตาสดใสดีอะหน้าตาดูสดใสขนดูสวย คือ เอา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  เมื่อกี้มีศึกเกิดขึ้นลืมไปเลยว่าจะพูดอะไร แล้วเม็ดมันก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าขับถ่ายไม่ได้ช่วยเรื่องกลิ่นมากเท่าไหร่ แต่คุณภาพโอเค ตัวนี้มาแรงแซงโค้ง มาแรงจริงๆ มาแรงมากๆให้เชียร์แชร์เลย เป็นอาหารเม็ดที่มี freeze dry อยู่ด้วย มีไก่ freeze dry ผสมอยู่ด้วย ต้องบอกว่าแมวที่บ้านชอบตัวนี้มากมากมาก และ freeze dry เขาว่ามีผลไม้ใส่อยู่ด้วยนะ แต่ปัญหาคือตอนเราเทเนี่ย มันจะมีแมวบางตัวที่ อยู่ไหนนะ
อยู่ไหนแล้ว ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
แมวบางตัว แมวบางตัว
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
แมวบางตัวที่พุ่งมากิน freeze dry ก่อนใครเขาเลยพอเทอาหารปุ๊บ freeze dry หมดแล้ว แป๊บเดียวเกิดอะไรขึ้น นี่นะคะ บับเบิ้ลนะคะ
จริงๆก็มีอีกหลายตัวอย่าใส่ร้าย
พุ่งไปก่อนคนแรกเนี่ยบับเบิ้ลนะคะ สองแบรนด์นี้รู้สึกจะเป็นแบรนด์คนไทยนะคะ ตัวนี้เฟอร์ริต้า เราเห็นใน Twitter นะคะ รีวิวว่าน้องน้องแมวกินแล้วก็ขนสวย ก็เลยเอามาลองนะคะ แล้วก็คานิว่าเจ้าเดิม ช่วงนี้เราให้เป็นสูตรนี้อยู่ เพราะว่าเราอยากให้เน้นบำรุงขน เพราะว่าหลังจากที่น้องแมวผัดขนไปทั้งบ้าน ก็เลยหาอะไรที่บำรุงขนสุดๆมานะคะ ก็โอเค happy happy ทั้งสองตัวเลย ต้องบอกว่าในสี่ยี่ห้อนี้ขนาดเม็ดอาหารพอๆกันเลย เพราะว่าเราจะเน้นอาหารเม็ดที่มีขนาดเม็ดเล็กๆนะคะ เพื่อให้กินง่าย แมวบ้านนี้ปากรั่วบ่อย อาหารเม็ดแมวกับทรายแมวก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของเรานะคะ ใครมียี่ห้อไหนที่น่าสนใจแนะนำมาข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เอาไม่ร้องไม่ร้อง <laughs>
ร้องร้องสิ ต้องแกล้งตอนหลับ
ขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะ น้องโชกุนอันนี้แมวแม่เราเอง น้องป่วยอยู่ น้องเหมือนจะปัสสาวะแล้วเป็นเลือดนะคะ ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนอาหารมาให้เป็นตัวนี้สบาทัดโกเป็นสูตร เป็นสูตรที่ช่วยเรื่องเกี่ยวกับนิ่วนะปัสสาวะก็โอเค
ใช่ใช่
โอเคมาก
มีรอยแทะด้วยนะ
เออ มีรอยแทะด้วย ไม่ได้แค่กับโชกุนนะคะ ตัวอื่นๆก็มาแทะมากินด้วย โอเคมากโชกุนฉี่โอเคขึ้น ไม่เป็นเลือดแล้วตอนนี้ กินแล้วก็โอเค happy หน้าก็ยังแก่เหมือนเดิมเลยลูก
แต่ต้องพาไปหาหมอนะทุกคน
อืมแต่ต้องพาไปหาหมอนะ ไม่ใช่ว่าฉี่ไปเรื่อยแล้วให้กินตัวนี้หายนะคะ ก็คือเป็นตัวเสริมเนาะ มาที่พวกวิตามินเสริมอะไรเสริมกันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวโปรตีนของ Pink Pearl Pearl ใช่ป่ะ เราพูดถูกป่ะ
ใช่แหละ
<laughs> คือตัวนี้เราชอบมากเลย คือเขาจะช่วยเรื่องกล้ามเนื้อเพิ่มกล้ามเนื้อแล้วก็บำรุงขนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของเขาเหมือนกัน เป็นตัวเสริมภูมิไทยผสมอาหารเปียกได้เลยคลุกให้กันได้เลย Fish Oil ที่เย็นมาก ดีมาก ตัวนี้ใครใครทะเลาะกัน ใคร
บาลอน
บาลอนทะเลาะกับใครคะ
บาลอนขู่ลาเต้เหรอไม่ใช่วงวง
บาลอนขู่บงทำไมลูก หนูขู่กันทำไมอะลูก หนูต้องรักกันสิคะ เรามีกันแค่นี้นะ อันนี้เรากดมาจากใน Shopee นะคะ ขวดใหญ่ก็ประมาณ สามพัน กว่าบาท แต่ว่าดีมาก น้องแมวใครผัดขนอยู่นะคะ แนะนำให้เอาตัวนี้ผสมอาหารเปียกหรือบีบเข้าปากได้เลย ให้กินวันละปั๊ม ดีขนขึ้นเร็วขึ้นสวยขึ้นงามมาก และราคาก็แรงมาก อันนี้ก็เป็นน้ำมันปลาเหมือนกันนะคะ ราคาจะน่ารักขึ้นมาหน่อย ขวดใหญ่นี้แปดร้อยกว่าบาทมั้งแล้วกดใน Shopee นะคะ มันก็ดีผสมได้เลยสามตัวเนี้ย แล้วก็ใส่อาหารเปียกผสมคลุกให้เข้ากัน น้องแมวกิน happy บางแมวกินเดี่ยวๆแล้วเขาอาจจะไม่ชอบอย่างเงี้ย พอผสมกับอาหารเปียกเขาก็จะกินได้ดีขึ้นนะทุกคน Alex <laughs> ตัวนี้นะคะเป็นวิตามินที่ช่วยเขาเรียกว่าละลายก้อนขนปะ ตัวนี้พ่อแมวเขามีประสบการณ์นะคะ เพราะว่าน้องบิกินลูกรักเขาเคยทานมาก่อนนะคะ ก็ช่วยเรื่องอะไรนะพ่อแมว
ช่วยเรื่องก้อนขนแล้วก็เวลาน้องแมวถ่ายไม่ออกอึแข็งอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันจะช่วย
ใช่ก็ช่วยให้ขับถ่ายไงถ่ายแบบเหลวเลยนะถ้านิ่มออกมานิ่มเลย
นี่ชงให้แล้วนะ พยายามชงให้
ชงให้อะไร
ชงให้พูด
ไหนลองอ่านชื่อที่อ่านชื่อ
Alex <laughs> ยาสีฟันแมวแนะนำเป็นของเวอร์แบกตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นรสไก่ โอเคมาก น้องแมวกลืนได้ ทำให้แมวที่แบบมีคราบหินปูนอะไรเงี้ย มันจะช่วยลดคราบหินปูนด้วย อันนี้นะคะ ชูชู เจ้าประจำเจ้าเดิมมีทั้งแบบซุปและแบบสมูทตี้มากันทำไมคะ มากันทำไมคะ เปิดไม่ได้เลย ชูชูโอเคมากทุกคน เราชอบมากให้กินทุกวัน ทุกวันเลยจริงๆ เพราะว่ามันเป็นอาหารเสริมที่ช่วยบำรุง บำรุงน้องแมวด้วย มีหลายสูตรมาก ตอนนี้เขาก็มีสูตรบำรุงเลือดเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ให้น้องบุกี้กินนะคะ บุกี้เขาเป็นมะเร็งอยู่ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่แนะนำไม่ใช่ขนมแมวเลียนะอันนี้จะเป็นไลซีนนะคะเป็นอาหารเสริมเรากดมาใน Shopee ใน Lazada มีมันดีมากมันน้องแมวกินง่ายทำให้การกินวิตามินของแมวง่ายขึ้นชีวิตง่ายขึ้นเยอะ ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆเพราะรีวิวบ่อยมากบ่อยสุดๆใน Twitter นะคะน้ำพุแมวไร้สายเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าควรมีอ่ะเพราะว่ามันไม่ทำให้ยุ่งยากทุกคนมันไม่ต้องเสียบสายมันตั้งตรงไหนก็ได้จะอยู่ในกรงหรืออยู่ข้างนอกก็ได้พกไปพกไปข้างนอกก็ได้นะเผื่อไปเที่ยวต่างจังหวัดอย่างเงี้ยรู้สึกว่าน้องแมวกินน้ำเยอะขึ้น แมวชอบชอบน้ำพุตัวนี้มากรู้สึกเขาชอบกว่าตัวที่มีสายด้วยนะไม่รู้เพราะว่ามันตั้งอยู่ข้างนอกหรือเปล่าอาจจะเป็นเพราะถาดเหล็กข้างบนข้างบนเขาเป็นถาดเหล็กอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นนี่อันนี้เซ็นเซอร์อัตโนมัตินะถ้าเข้าไปใกล้น้ำก็จะน้ำพุก็จะทำงานแต่ถ้าออกมาห่างๆน้ำพุก็จะหยุดทำงาน น่าจะเป็นเพราะถาดเหล็กด้วยทำให้น้ำมันเย็นแล้วเขาคงสดชื่นนะเนาะ มีน่ากินน้ำโชว์หน่อยลูก เร็วกินน้ำโชว์หน่อยมีน่า มาที่สเปรย์ดับกลิ่นนะคะในกระบะทรายเราแนะนำตัวนี้ชอบมากถือว่าชอบสุดแล้วในตอนนี้นะคะ คือหลังทำความสะอาดกระบะทรายก็ฉีดตัวนี้เข้าไปในทรายได้เลยมันดับกลิ่นได้โอเคแล้วหอมมากเราชอบกลิ่นอย่างนี้มากเลยทุกคนอยากให้ไปลองกดกันดูขวดละสองร้อยเองสองร้อยแล้วกระบะสองร้อยไม่ไม่ถึงสองร้อยอะราคาน่ารักอะ ไม่พูดถึงไม่ได้ตัวนี้ตาม TikTok มานะคะ We Clean ทำตามพี่ไก่ใช่ไหมคะที่เขาเลี้ยงน้องหมาเยอะๆอันนี้เอามาถูพื้นเอามาเช็ดฉี่เช็ดวงล้อเช็ดพวกของใช้ซักผ้าซักอะไรอย่างเงี้ยดับกลิ่นได้ดีเลยเลิศตัวนี้ถือว่าเป็นอีกตัวที่ตาม TikTok แล้วไม่ผิดหวังเลยอันนี้พ่อแมวอยากเป็นคนรีวิวเองนะคะ
ใช้บ่อยครับ เพราะว่านะปัญหามันก็อยู่ข้างหลังเนี่ยไอ้ <laughs> เพราะว่ามันเป็นมีมีเมียแบบว่าชอบไปฉี่ชอบไปอื้อใส่วงล้อแล้วก็ใช้อันเนี้ยอาจจะฉีดให้ดู มันจะไม่ได้เป็นแบบเป็นน้ำนะมันจะออกเป็นฟองอย่างเงี้ยนิดนึงคือเวลามันเป็นฟองอ่ะมันทำให้เราเช็ดพวกคราบพวกอะไรเงี้ยออกง่ายขึ้นมันจะไม่เหมือนแบบพวกสเปรย์ฟอกกี้ปกติที่ฉีดอะนะกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นสับปะรดเลยเพราะว่าเขาเป็น ตัดใช้สารสกัดจากสับปะรด
ขอพูดถึงหน่อยไม่ใช่ตัวแทนจัดจำหน่ายนะคะแต่ว่าเป็นลูกค้าเขาแล้วชอบจริงๆเป็นเครื่องฟอกอากาศของ Coway นะคะตัวนี้ใหญ่มากใหญ่สะใจเดือนละเจ็ดร้อยเก้าสิบคือเขาจะมาทำความสะอาดให้ทุกๆสองเดือนเลยมามาล้างเครื่องฟอกให้แล้วมันโอเคมากตั้งแต่ใช้มาก็ไม่มีปัญหาเรื่องหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยทั้งคนทั้งแมวเลยทั้งแคทเธอรีนทั้งอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกเรารัก Coway มากจนอยากจะเป็นตัวแทนเอง อันนี้คือต้องมีสองเครื่องนะคะเพราะว่าพื้นที่บ้านใหญ่นิดนึงจะได้ครอบคลุมทั่วบ้านแผ่นเช็ดตายังเป็นตัวนี้นะคะคนดีคนเดิมยังไม่นอกใจนะคะเขาแผ่นค่อนข้างหนามากในหลายๆแบรนด์ที่เราเคยใช้มารู้สึกแบรนด์นี้จะแผ่นหนาสุดและนี่บินก็คือ
ลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำ <laughs> ปกติถ้าเกิดแผ่นบางอะเช็ดแล้วมันจะแบบมันจะยุ่ยแล้วเนาะนิดนึงมันก็จะยุ่ยจะแบบจะรู้สึกแบบไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่แต่อันนี้รู้สึกแผ่นหนึ่งก็เช็ดได้ทั่วตาแล้วอะ
ลูกค้าประจำยังเจ็บตาอยู่นะครับทุกคน
ไหนหรอยัง
ไม่รู้ได้แค่นี้แหละ
ได้แค่นี้เหรอลูก
อืม
มาที่หุ่นยนต์ดูดฝุ่นเพื่อนรักเพื่อนร้ายของบาลอนนะคะ ต้องนอนเฝ้าขนาดนั้นเลยเหรอลูกบาลอน ตัวนี้ iRobot เจ เซเว่น นะน่าจะเป็นตัวใหม่ล่าสุด
ที่ชอบที่สุดเลยนะคือเขามีถุงเก็บฝุ่นเก็บอะไรอย่างเงี้ยมาให้ไหมข้างหลังคือเวลาเขาดูดเสร็จอะรถกลับมาที่ที่แท่นชาร์จใช่ไหมเขาก็จะเอาฝุ่นอะมาเก็บไว้ในนี้แล้วเขาก็ออกไปดูดต่อได้เลยเราไม่ต้องแบบว่าคอยถอดใช่ที่เก็บฝุ่นจากตัวหุ่นยนต์ไปทิ้งอะไรเงี้ยเวลาถอดก็คือดึงอันนี้ขึ้นมาเอาไปทิ้งเลยแล้วก็เอาถุงใหม่ไปเปลี่ยนง่ายมาก
ก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคน My Favorite ประจำปี สองพันยี่สิบสาม มีนาก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ยังไงก็ เอ๊ะเดี๋ยวดิ เราเหลืออีกชิ้นหนึ่งแชมพูอาบน้ำไง
อ๋อ
เฮ้ย ไปเอามา <laughs> จะขาดไปได้ยังไงคะ แชมพูและครีมนวดขนของบาร์บิยอนนะคะ ลูกรักที่สุดเพราะว่าเจ้าของร้านสวยมากทุกคน ใช้ดีมากค่ะตัวนี้ เป็นสปอนเซอร์หลักของ Penmaemaew มาหลายคลิปมากนะคะ ถ้าไม่มีแบรนด์นี้ไม่สามารถมีช่อง Penmaemaew ได้นะคะ แชมพูและครีมนะคะมีส่วนผสมของอะโลเวล่านะคะ ช่วยขนนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ตัวนี้ดีมากดีสุดๆ แบบอื้อหืออยากให้ทุกคนลองมันดีไม่ไหวแล้วดีแบบตะโกนเลยทุกคน ดีดีเกินดี เมื่อกี้ พ่ออวยหน่อยดิ
โอ้โหแม่แมวอวดไปซะขนาดนั้นแหละ
เหรอ
ใช้ดีครับทุกคนอาบง่ายใช้อาบแล้วแมวไม่งี่เง่าจริงเหรอ
จริงเหรอ
<laughs>
ปิดคลิปด้วยสิ่งที่รักที่สุดละกัน บ๊ายบายค่ะ